สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> วันนี้ยายจ่อยก็พามาชมต้นไม้ของยายจ่อยอีกแล้วล่ะค่ะนะคะ อ่าเขาเรียกอะไรต้นไม้ใบด่างนะคะ ใบด่าง แต่ด่างนี้สวยนะคะ สวยมากเลยเนาะ พี่น้องค่ะนี่ไงนะคะ ลักษณะใบของเขาก็พิเศษพิเศษนะคะ เป็นอะไรที่ยายจ่อยจะชอบมาก อันนี้ใบอ่อนนะคะ ใบอ่อนก็จะออกสีแบบนี้เนาะ แต่นี้ใบแก่แล้วนะคะ ลวดลายของเขาเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ยายจ่อยไม่ทราบชื่อนะคะ ไม่ทราบชื่อ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะคะ ก็คือลองไปหาข้อมูลดูเอา แต่ยายจ่อยหาไม่หาข้อมูลหรอกนะคะ <laughs> ในความที่เป็นยายจ่อยนะ ความรู้เยอะมากนะคะ ก็คือ ลักษณะใบของเขาสวยนะคะ สวยมากๆเลยอ่ะ ยายจ่อยชอบนะ แล้วก็พุ่มเขาก็ใหญ่ด้วยนะคะ พุ่มใหญ่แล้ว เอ่อ น่าจะเป็น อ่า พันธุ์เกี่ยวกับเอื้องอ่ะนะคะ เป็นเอื้อง น่าจะเป็นแบบเอื้องอ่ะนะคะ นี่ลักษณะของเขากอของเขาใบของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่เลยนะคะ อืม เขาฮิตกัน ฮิตกันนะคะ ไม้ใบด่าง ยายจ่อยก็ด่างกับเขาเหมือนกันนะคะ ก็เล่นไม้ใบด่างด้วยเช่นกันสารพัดละค่ะนะคะ จนสามีบ่นแล้ว <laughs> มันไม่มีที่จะไว้แล้วพี่น้องค่ะ <laughs> เต็มบ้านนะคะ เต็มบ้าน ยังค่ะพี่น้องค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมต่อนะคะ อันนี้แอบ แอบซื้อมานะคะ เพราะโดนบ่นนี่แหละ ก็เลยแอบซื้อเอานะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวไป <laughs> ไปดูกันต่อนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ น้องใหม่เลยนะคะ น้องใหม่เลยพี่น้องคะ นี่เลยยายจ่อยไปเจอมานะคะ ลักษณะใบเขาสวยมากเลยค่ะพี่น้อง ก็คือ <laughs> แอบเขาซื้อมานะคะ พี่น้องค่ะ แล้วเอามาไว้ในนี้นะ ก็คือแอบนะคะ แอบแอบ <laughs> เฮ้ย ห้ามเนี่ย ห้ามยายจ่อยเนี่ย ห้ามอะไรก็ห้ามได้นะ ห้ามซื้อต้นไม้เนี่ย คือมันห้ามไม่ได้จริงๆนะคะ พี่น้องค่ะ ยายจ่อยชอบมากนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ของแบบสวยๆงามๆ แล้วก็แปลกๆนะคะ เนี่ย ยายจ่อยก็ไม่ทราบนะคะ ว่าเขาคือต้นอะไร แต่ก็เอื้องเหมือนกันนั่นแหละค่ะนะคะ แต่เขามีลักษณะพิเศษคือนี่ดอกเขานะคะ เนี่ยดอกเขานะคะ พี่น้อง พี่น้องพอจะทราบไหม ใครทราบนะคะ ว่าเขาอยู่ในตระกูลไหนนะ กับเอ่อเมื่อตะกี้นี่เนาะ ณพันธุ์เขาก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าลักษณะใบของเขาก็จะพิเศษแตกต่างกันนะคะ พี่น้องขาเนาะ ยายจ่อยก็นี่เลย แอบป๊าซื้อ ซื้อมาแล้วก็เอามาซ่อนไว้ในห้องนี้นะคะ เพราะว่าป๊าไม่ค่อยสนใจ <laughs> ดูนะคะลักษณะลักษณะใบเขาสวยมากอะพี่น้องยังนะคะยังไม่หมดอะยังมีอีกนะ คือที่ร้านน่ะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะอีกลายหนึ่งอีกลวดลายหนึ่งเนาะพี่น้องอีกลวดลายหนึ่งอะก็คือยายจ่อยอยากได้มากเลยแต่คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละยายจ่อยก็คงจะไปย่องย่องย่องไปเอามาถ้ายังไม่หมดเนาะนี่เลยกับลักษณะนะคะ คือเขาสวยมากอะพี่น้องสวยไม่แพ้กับต้นเมื่อกี้นี้เลยนะพี่น้องนะ จริงๆเขาสวยจริงๆนะพี่น้องคือยายจ่อยอะเป็นอะไรที่แบบ <exhales> กับต้นไม้เนี่ยก็คือโดนป๊าบ่นแหละก็คือเขาก็ไม่ได้บ่นอะไรเขาบอกว่ามันเต็มบ้านแล้วนะที่รักมันเต็มบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เขาไม่ห่วงที่จะซื้อแต่ว่ามันไม่มีที่จะไว้นะคะพี่น้องเนาะไม่มีที่จะไว้มันแล้วอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องค่ะโอเคเนาะยายจ่อยก็เอาต้นไม้มาอวดแหละ นะคะใบด่างใบด่างมีสองแล้วมีสองด่างแล้วล่ะนะคะน่าจะมีด่างที่สามมานะคะเร็วๆนี้อะไรประมาณนั้นนะคะพี่น้องแต่อุบไปก่อนเงียบๆไว้นะคะเดี๋ยวป๊าดุ <chuckles> โอเคนะคะพี่น้องขาคลิปนี้ยายจ่อยขอลาไปกับ ต้นไม้ใบด่างของยายจ่อยนี่แหละนะคะ เนาะสวยอะพี่น้องขานะคะ <chuckles> บายบายนะคะพี่น้องแล้วก็ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่น้องขาที่ให้กำลังใจยายจ่อยเสมอมาเนาะขอบคุณจริงๆนะคะ บายบายนะคะพี่น้องขาบายบายสวัสดีนะคะบายบายค่ะ